มีพลังงานเยอะมาก เราก็เลยแกล้งทำให้หัวเกียร์รถเราบอด
แล้วก็
กูเห็นซ่อมกูเห็นมาถึงนะซ่อมรถเนี่ย ซ่อมเพื่อจะมาวันนี้
ไม่ได้ทำเลยไม่ได้ทำ
ไป test เอง
ไป test เองด้วยโอ้โห
รถมึงรถลุงเป็นไรไม่รู้ครับ ยันให้หน่อยพี่ ยันกลับ น่าจะหัวฉีดพังว่ะ พี่เขายันมาให้
เลย
เออ ดึงล้อ
เครื่องมันเย็นอยู่นะ
ติดแน่เนี่ยลมอัดได้เยอะเลยนะ
ไปที่เดียวอ่ะลุงเอ็กเดี๋ยวเดี๋ยวสจเก่งเครื่องหลวม
ดังเหรอลูก
เฮ้ยก็มันติดง่ายอย่างวะ
ไอ้เหี้ยก็เขามีพลังงานเยอะมาก
กูว่าเครื่องหลวม
ดึงหกหกไม่ติดดึง superopen ไม่ติดหรอก
เออ จริงๆอะเว้ยเราไม่อยากจะสู้เขาเราก็เลยแกล้งทำให้หัวเกียร์รถเราบอด
แล้วก็
กูเห็นซ่อมกูเห็นมาถึงนะซ่อมรถเนี่ย ซ่อมเพื่อจะมาวันนี้
ไม่ได้ทำเลยไม่ได้ทำนี่นี่นี่
ไม่ได้ทำแล้วชุดสีอยู่ไหน
เพิ่งลืมเมื่อกี้เนี่ย
แล้วนี่อะไร กูเห็นแต่งรถแต่เช้าเลยกลัวโดนแดด
ไม่เอาจริงๆอะ ให้เขาให้เขาเช็คคันแรกก่อนเดี๋ยวจะบอกว่าทำไม
ไป test เอง
ไป test เองด้วยโอ้โห ห้ามไปทำเราเราด้วยนะ
รถมึงรถลุงเป็นไรไม่รู้ครับ ยันให้หน่อยพี่ ยันกลับ ยันท่อได้พี่ ขอบคุณครับ ครับแป๊บนึงครับแป๊บนึงแป๊บนึง แต่งรถแป๊บนึง น่าจะหัวฉีดพังว่ะ พี่เขายัดมาให้
เลย
เออ แล้วทำไมมันในนี่ไม่ได้อะ
อยู่กับผมลุงเอ็กซ์นะครับวันนี้เราอยู่กับบล็อกโอซุกะนะครับบล็อกแบตตัวนี้นะครับเป็นมอเตอร์ brushless นะครับแล้วก็แบตเตอรี่ใช้เป็นแบบลิเธียมไอออนนะครับต้องบอกเลยว่าความแข็งแรงคงทนนะครับเรียกว่าใช้งานวันหนึ่งชาร์จลืมเลยแบตนะครับเป็นขนาด ยี่สิบ โวลต์ สอง แอมป์นะครับ นอกจากเป็นบล็อกไฟฟ้าแล้วนะครับก็ยังสามารถเป็นไขควงได้เรียกว่าใช้งานได้หลายฟังก์ชันเลยแรงบิดนะครับเห็นแบตเล็กๆอย่างนี้นะครับสามารถสร้างแรงบิดได้ถึง สี่ร้อยยี่สิบถึงสี่ร้อยสี่สิบ นิวตันเมตรใครที่สนใจนะครับกดที่ตะกร้าหรือไปติดต่อได้ที่แฟนเพจ iMac Power Tool หรือ Osuka Thailand ได้เลยนะครับ เมื่อกี้ดึงหัวฉีดแล้วมันก็ปกติ ทำไมต้อง ซี เค พี เนี่ย ก็เปลี่ยนหัวเทียนไปมันดึงปุ๊บเดียวติดเลยนะ
รถได้ใช้ไม่ได้เหรอ
แบตไม่นี่
ไม่เกี่ยวเลยสวิตช์อยู่ไหน
นี่ อ่ะ สายไฟมันติ๊ก
ทำไมอะ
เนี่ย กล่องพังมันติ๊กหลับ
เอ๊ะ
มันต้องออสเรา
ไอ้ลูก
เปิดเปิด ปั๊มติ๊กหลับ
หลับ
แล้วทำไมไม่เปลี่ยนปั๊มติ๊กอ่ะ
นี่ปั๊มในกล่อง
โอ้ย เสียงกูจังเลย
ตกลงใครเป็นใครเป็นอสิทธิ์
หม้อชิบหาย
มีอุบัติเหตุเล็กน้อยครับก็ทำให้การขับของเราเรียกว่ามีคลิปช่วงขี่น้อยนะครับว่าต้องไปดูแลเรื่องการขี่สไลด์แทนเดี๋ยววันนี้นะครับ ลุงเอ็กซ์นะครับก็จะทำรถเพราะว่ารู้สึกว่ารถจะมีปัญหานิดหน่อยเดี๋ยว จะต้องไปบวกกับเคียวอีของสจเดี๋ยวดูว่า วันนี้จะ สู้ได้หรือเปล่าแต่ที่แน่ๆดูครับ ล้อของเรา
พร้อมมาก
พร้อมมาก ก็ตอนนี้รถมีปัญหาในช่วงนั้นก็คือวูบวูบเนื่องจากนะครับรถจอดมานานนะแล้วก็
ไม่มีแรง
ระบบไฟชาร์จนะครับของรถนะครับ
กูอะตอนในเกม อันนี้
ไม่พอครับ
ไอ้แชมป์แม่งแค่ไม่รู้สึกตัวนะไอ้เกมตายอ่ะ
ซึ่ง เราน่าจะต้อง เช็ค
มัน
ไฟแล้วก็น้ำมันนะครับเดี๋ยว
มันก็ไม่ใช่หรอกว่าเราไม่ได้พาเขาไปก็จริงแต่ว่า
เข้าคิงผมจัดเลยว่าเขาจะแดกผมหลับนะนู่นดูดิดูดิ
มันก็พูดพูดยากกว่านะ
ก็เดี๋ยวไปดูว่าเราจะทำได้ดีที่สุดแค่ไหนวันนี้นะครับถ้าได้ขี่ก็จะได้วิ่งนะถ้าไม่ได้ขี่ก็ไม่เป็นไรไป let's go
ที่ในเกมกูก็ไม่ได้เป็นคนพาไปขับน้ำมันบอลอยากไปเองกูก็ไปเป็นเพื่อนมัน ดวงคนมันใจนี่เว้ย เออเออ
หัวเทียนนะครับ
กูอยากไปเยี่ยมยุเขาไม่เยี่ยม
เดี๋ยวเปลี่ยนหัวเทียน
ถ้าใจพี่ถึงก็อยากไปแล้วแม่บอกว่ารอกลับมาบ้าน
เพราะว่าเมื่อกี้เราเช็คไฟไปแล้วไฟไม่ออกนะครับแล้วก็เดี๋ยวดูเรื่องของน้ำมัน
โอเคไหมเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวพี่ป้อนข้าวลูกก่อน
เฮ้ย ดูแรงดันปั๊มติ๊กน้อยมาก
อ่ะเดี๋ยวพี่ป้อนข้าวลูกก่อนเดี๋ยวว่ากัน เฮ้ย อะไรเมื่อกี้เป็นอะไร สายหลุด
ผมว่าสายอาจจะหลวมแล้ว
เอาง่ายๆนะคนดู รถกับคนแม่งแก่พอกันอะ
อย่าให้กลับมาติดเครื่องได้นะจะแดกให้หลับเลย <laughs> พูดไปอย่างนั้นแหละจริงๆเนี่ยลุงแม่ง เลื้ออะไรออกเว้ยเพราะว่ารู้ว่าถ้าวันนี้วิ่งโดนแดกแน่นอนเลยเพราะว่ารถเรายังปั่นมาได้ สี่สิบเอ็ดจุดแปด แรงม้าอย่างที่น้องๆเห็นในคลิปนะแล้วก็รถเขามาประมาณ สี่สิบห้า สี่สิบหก แรงนะแต่ว่า เราก็จะต้องทำรถให้ติดเพื่อที่จะไปถ่ายคลิปมาให้น้องๆดูนะครับก็เป็นกำลังใจให้ลุงหน่อยแล้วกันไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวไปดูดีว่าถ้าวันนี้คันนี้ไม่ติดเดี๋ยวหายืมคันอื่นของ บอส ไปขี่ก็ได้นะเพื่อที่น้องๆจะได้ดูบรรยากาศของงานครับผมไป let's go ในที่สุดนะครับลุงก็ต้องยกคันเร่งนะครับสำหรับเจ้าฟ้าผ่าก็ไม่ได้ขี่นะครับเดี๋ยวจะมาขี่คันสีขาวนะครับของบอสโกดบอสนิวนะครับ คันนี้ต้องขอขอบคุณบอสนิวแล้วก็สจนัมเบอร์วันนะครับที่อนุเคราะห์รถให้สำหรับการขับขี่ถ่ายคลิปครั้งนี้แต่ต้องบอกก่อนเลยว่าเขาพกมาสี่สิบหก สี่สิบห้า สี่สิบหกแรงก็อาจจะโดนลุงได้เหมือนกันนะ
คันนี้กี่แรง
คันนี้ว่าสี่สิบห้าหรือสี่สิบหกเนี่ย
คันแล้วคันสจก็พอๆกันเหรอ
คันสจรู้สึกว่าจะสี่สิบสาม
โอ้
เพราะว่าเป็นข้อมูลเก่าอันนี้เป็นข้อมูลใหม่นะครับซึ่งนู่น ก็จะมีเขียวเสวยอยู่ข้างบังดี้นะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น เจ็ดหก ช่องสิบสามที่จะให้แจกทรงเดี๋ยวไปดูที่ช่องสจก่อนเลยแล้วกันนะครับซึ่งทุกคันล้วนแล้วแต่ใส่วงล้อเอตองทั้งหมดเลยนะครับก็ เดี๋ยวไปดูกันว่า บรรยากาศในการขับรถเที่ยวในทริปนี้จะเป็นยังไงครับเกาะหลังไปกับลุงเอ็กซ์แล้วก็บังดี้เพราะว่ากล้องจะติดไว้ที่รถลุงเอ็กซ์แล้วก็บังดี้สองคันด้วยกันเดี๋ยวไปแต่งชุดก่อนดีกว่าไป ก็ ตอนนี้เราเปลี่ยนรถอีกคันนึงแล้วนะครับเป็นคันสีส้มนะครับ
ทุกสนามไม่ต้องถาม we'll kill this shit อย่ามาย้ำหนึ่งในสาม we'll kill this shit.